ดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยเลยครับ วันนี้ก็ผม X Frozen หรือว่า It Master วันนี้ผมมีซีรีส์ใหม่ที่จะมาเล่น นั่นก็คือซีรีส์ Warm Up พี วี พี คือผมจะเล่นตอนเช้าไม่มีคลิปดอง จะอัดก็อัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ เอ่มผมจะเล่นห้าตาแพ้ชนะก็ลงเพราะว่า นั่นแหละครับ ก็คือการ warm up ไปเริ่มตาแรกกันเลย เจอกับฟายาซิตศูนย์สองแก้ปรับชอเดมเขาได้ฮิตมากกว่าครับตอนนี้เราเสียเปรียบ เราต้อง combo ให้ได้ เขาหนีเรายิงธนูวางลาวาเราได้เปรียบแล้วอ้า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 วนี่แหละครับยังไม่ได้ warm มันจะเป็นอย่างเงี้ย โอเคตาแรกชนะ ตาที่สองไม่มีการต่อ ไม่มีการตัดต่อ <coughs> ตอนเช้าเสียงหายหายนิดนึงนะครับผม ตอนนี้จะกับพอเทริง พอนเดริง หนึ่งสามหกอืมแก๊ปก่อนครับอย่าเพิ่งเฮดเสียดายชอเดมคอมโบฟรีดถอยครับเฮดเลยครับผมฟรีดว้าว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 ชอเดมโอเคครับชนะไปตาหนึ่งตาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้น่าจะตาที่สามตาที่สี่ครับผมน้ำก่อนหิวอืมอ่าอ่าไม่น้ำหรอกนมนมน้ำน้ำนมเออนมชอเดมคนทักมาน่าจะเป็นไอ้กัดฟักยู แก๊ปเลยครับผมเลือดน้อย ชนะครับผมเกือบแพ้ อีกตาหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสิบเก้า ผมตื่นวันนี้ตื่นแต่โมงครึ่ง บางคนอาจจะคิดว่ามึงตื่นกันได้ไงเนี่ย ตื่นโคตรไวเลยสอด ชาเดม ชาเดม ว้าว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  เฮดครับ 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 โอเคครับผม สำหรับ part แรกน่าจะ ชนะทุกตาเป็นสิ่งที่ดีมาก อ้าว ลาวาครับ ไม่ติด ลาวาครับ อีกรอบ เราเสียเปรียบครับผม ถอย แก๊ป โอ้ย I die please oh I win โอเค สำหรับ part นี้จบเป็นเพียงเท่านี้ part แรก part แรก episode หนึ่ง เพิ่งพูดตอนท้ายที่ชนะ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ